ยินดีต้อนรับสู่ JT Channel ห้องสมุดเส้นทางสวรรค์ ตอนที่ 1404 ถึง 1405 หอคอยปรมาจารย์ JT Channel ขอขอบคุณผู้ฟังที่สนับสนุนทั้งกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับทางช่อง คุณหมายถึงสายเลือดของผมใช่ไหมผมไม่ได้มาจากตระกูลจางจึงไม่มีสายเลือดของตระกูลจางอย่างแน่นอนจางเซเวียนอธิบายขณะชักมือกลับ ก่อนหน้านี้เขาเคยขอหยดเลือดของจางจิ้วเซี่ยวมาเพื่อตรวจสอบและข้อเท็จจริงที่ได้ก็คือไม่มีความเกี่ยวพันของสายเลือดระหว่างทั้งคู่เลย จึงชัดเจนว่าเขาไม่ใช่ทายาทตระกูลจาง ถ้าอย่างนั้นหรือว่าตระกูลจางได้รับผลกระทบจากหูอี้เวยยกกำลังจะถามอะไรบางอย่างแต่ก็หยุดพูดไปดื้อๆครู่ต่อมาเขาก็ส่ายหน้าและพูดว่าช่างมันเถอะมันไม่ใช่เรื่องสำคัญอะไรผมยังมีภารกิจอื่นที่ต้องทำขอตัวก่อนนะ หลังจากพูดจบหูอี้เว่ยก็หันหลังกลับและด้วยการสะบัดเบาๆร่างของเขาก็หายวับไปจากจุดนั้น คำพูดของเขาดูขัดกันจางเซเวียนตั้งข้อสังเกตพร้อมกับส่ายหน้า เขาคิดว่าหูอี้เหวยในฐานะพ่อบ้านของปรมาจารย์หยางควรจะเป็นบุคคลผู้สง่างามและไร้เทียมทานใครจะไปคิดว่าเขาจะเป็นคนที่เชื่อถือไม่ได้ แต่พูดไปก็ออกจะเป็นเรื่องบังเอิญเล็กน้อยที่สภาวะครรภ์เป็นพิษแต่กำเนิดเกิดทำงานขึ้นมาทันทีที่หูอี้เหวยทาบนิ้วลงบนชีพจรของเขา โชคดีที่เขากดข่มมันไม่ให้เข้าไปปะปนกับพลังปราณเทียบฟ้าและพลังสายฟ้าที่เขาได้ซึมซับไว้ก่อนหน้านี้ได้ไม่อย่างนั้นคงจะเป็นเรื่องกระอักกระอ่วนมากหากเขาต้องถูกตราหน้าว่าเป็นกูรูยาพิษเพราะสิ่งที่เกิดขึ้น ในเมื่อหูอี้เหวยจากไปด้วยความเร็วที่ยิ่งกว่าหลัวชวนชิงจางเซเวียนก็ไม่อยากจะคิดเรื่องนี้อีกต่อไปเขาหันไปส่งโทรจิตถามซุนฉางคุณบอกว่าหินวิเศษขั้นสูงสุดเหล่านี้เป็นสิ่งที่ผู้อาวุโสเกะนำมาเป็นค่าชดใช้มันเกิดอะไรขึ้น อ๋อเรื่องเป็นอย่างนี้ซุนฉางรีบรายงานจางเซเวียนถึงเรื่องที่ผ่านมา คุณประกาศตัวตนของตัวเองและถึงกับผ่านการประเมินของห้องรับรองอาจารย์ด้วยหรือจางเซเวียนแทบเข่าอ่อนเมื่อได้ฟังเรื่องราวทั้งหมด พ่อบ้านของเขาคนนี้ช่างกล้าหาญเสียจริง ทั้งที่เป็นตัวปลอมก็ยังกล้าชี้นิ้วกล่าวหาตัวจริงว่าเป็นตัวปลอมเสียนี่ โชคดีแค่ไหนแล้วที่ยังมีชีวิตอยู่ เอาเถอะผมจะไม่เอาเรื่องเอาราวกับเรื่องนี้แต่คุณควรจะถ่อมเนื้อถ่อมตัวให้มากกว่านี้ในอนาคตอย่างที่คุณรู้ท่านอาจารย์ของผมเป็นคนเก็บเนื้อเก็บตัวและรักความสงบสุขคงไม่เหมาะสมนะหากพ่อบ้านของเขาจะทำตัวโอ้อวดเข้าใจใช่ไหม นี่คือเหตุผลที่เหล่าบรรพบุรุษเตือนไว้นักหนาถึงเรื่องการโกหกไม่ว่าจะอยากรับผลของมันหรือไม่มันก็จะต้องย้อนกลับมาไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ถึงเขาจะหงุดหงิดใจกับการกระทำของซุนฉางแต่ถ้าพูดกันอย่างยุติธรรมอีกฝ่ายก็แค่เล่นไปตามเกมของเรื่องโกหกที่เขาสร้างขึ้นจึงไม่ถูกต้องนักหากจะป้ายความผิดทั้งหมดให้อีกฝ่ายถึงอย่างไรเรื่องที่เกิดก็เกิดไปแล้วไม่มีทางที่เขาจะรื้อฟื้นเรื่องเก่าได้ทั้งหมดที่ต้องทำก็คือรีบทำตัวให้บรรลุเงื่อนไขเพื่อปลดฉนวนของตราสัญลักษณ์หัวหน้าปูชนียสถานก่อนที่ปรมาจารย์หยางจะรับรู้ถึงการมีตัวตนอยู่ของเขา ปรมาจารย์จางการทดสอบสายฟ้าก่อนหน้านี้หน้าปรมาจารย์จางเดินเข้ามาและเริ่มเรื่อง พูดกันตามตรงเขาเองก็งงสุดขีดกับสิ่งที่ได้เห็น ด้วยความใหญ่โตของการทดสอบสายฟ้าคงจะไม่น่าแปลกใจหากมันทำลายหอสมบูรณ์แบบจนพังพินาศแต่ใครจะไปคิดว่าเจ้าหนุ่มคนนี้จะทำให้มันหวาดกลัวจนหนีไปได้ มันเป็นเทคนิคที่ท่านอาจารย์ของผมได้ถ่ายทอดให้ทำให้ผมสามารถยับยั้งพละกำลังของการทดสอบสายฟ้าได้แต่ในเวลาเดียวกันก็ทำให้ผมบาดเจ็บสาหัสด้วยผมต้องการเวลาพักฟื้นจากอาการบาดเจ็บสักระยะหนึ่งจางเซเวียนอธิบาย พร้อมกันนั้นใบหน้าของเขาก็ซีดเพือดขึ้นมาทันทีร่างของเขางนเงนพร้อมจะล้มพับลงได้ทุกขณะ ซุนฉางผู้มีสายตาเฉียบแหลมเห็นสัญญาณนั้นและรีบเข้ามาพยุง มันคือเทคนิคที่ท่านอาจารย์ของเราถ่ายทอดให้คุณหรือทำไมเขาถึงไม่ถ่ายทอดให้ผมด้วยฟงสืออี้ที่อยู่ข้างๆพึมพำอย่างหงุดหงิดถึงการปฏิบัติอย่างไม่ยุติธรรมระหว่างตัวเขากับศิษย์พี่ เขาแทบตายเพราะพละกำลังของการทดสอบสายฟ้าเมื่อครั้งที่เผชิญหน้ากับการทดสอบการละทิ้งช่องว่างแต่กลับกลายเป็นว่าท่านอาจารย์ของเขามีเทคนิคที่ทำให้ยับยั้งการทดสอบสายฟ้าได้และท่านอาจารย์ก็สอนให้เฉพาะกับศิษย์พี่เท่านั้น แบบนี้ไม่ได้การเขาจะต้องคุยกับท่านอาจารย์เพื่อทำความเข้าใจเรื่องนี้ให้กระจ่าง หรือไม่ก็จะต้องขอให้ศิษย์พี่สอนเทคนิคนี้ให้เขา พวกเขาเป็นศิษย์อาจารย์เดียวกันดังนั้นถ้าศิษย์พี่ทำได้เขาก็ต้องทำได้เหมือนกัน เมื่อได้ยินคำนั้นใบหน้าของปรมาจารย์จารถึงกับกระตุกไม่หยุด หัวหน้าจารย์ตอนนี้คงไม่ใช่โอกาสเหมาะนักที่จะถามเรื่องนี้คือผมอยากเข้าสู่ปูชนียสถานฝ่ายในไม่ทราบว่ามีเงื่อนไขอะไรบ้างรู้ดีว่าอีกฝ่ายจะต้องจับได้ว่าเขาแกล้งทำเป็นหมดแรงจางเซเวียนจึงรีบเปลี่ยนเรื่อง จากการแนะนำของซุนฉางเขาได้รู้ว่าปรมาจารย์จารเป็นรองหัวหน้าปูชนียสถานนักปราชญ์เขาจึงใช้ทีท่าที่แสดงความเคารพเอาไว้ก่อน แม้ตัวเขาจะเป็นผู้มีสิทธิ์ขึ้นสู่การเป็นหัวหน้าปูชนียสถานนักปราชญ์แต่ก็ยังอ่อนด้อยในเรื่องพละกำลังและความสามารถที่จะเข้ารับตำแหน่งนั้น ดังนั้นจึงไม่เหมาะสมหากจะโอ้อวดสถานภาพของตัวเองจางเซเวียนจึงทำตัวเหมือนนักเรียนทั่วไปต่อหน้าอีกฝ่าย คุณอยากเข้าสู่ปูชนียสถานฝ่ายในหรือนึกไม่ถึงว่าจะได้ยินคำถามแบบนี้ปรมาจารย์จารครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะตอบว่ามีเงื่อนไข2ข้อข้อแรกคืออายุของคุณจะต้องไม่เกิน40ปีส่วนข้อ2คุณจะต้องมีความเชี่ยวชาญระดับ8ดาวในอาชีพรองรับของคุณปรมาจารย์จางลงทะเบียนเข้าสู่ปูชนียสถานของเราในฐานะปรมาจารย์เพราะฉะนั้นเพื่อเข้าสู่ปูชนียสถานฝ่ายในคุณจะต้องผ่านการทดสอบเป็นปรมาจารย์ระดับ8ดาวให้ได้เสียก่อน เมื่อได้ยินคำนั้นจางเซเวียนพยักหน้า จากคำพูดของปรมาจารย์จารย์อาชีพรองรับย่อมหมายถึงอาชีพหลักที่ผู้นั้นใช้ปูทางสู่การเข้ามาเรียนในปูชนียสถานนักปราชญ์อย่างปี้หงอิงเธอได้รับการเสนอชื่อจากสมาคมมือบรรเลงบทเพลงปีศาจจึงต้องผ่านการทดสอบเป็นมือบรรเลงบทเพลงปีศาจระดับ8ดาวให้ได้เสียก่อนเพื่อจะเข้าสู่ปูชนียสถานฝ่ายใน ในเมื่อจางเซเวียนได้รับการเสนอชื่อจากสภาปรมาจารย์อาชีพรองรับหลักของเขาจึงเป็นปรมาจารย์พูดอีกอย่างหนึ่งก็คือการมีอาชีพรองรับอื่นๆที่เชี่ยวชาญถึงระดับ8ดาวนั้นถือว่าไม่เพียงพอเขาจะต้องเป็นปรมาจารย์ระดับ8ดาวให้ได้เสียก่อนถึงจะเข้าสู่ปูชนียสถานฝ่ายในได้ เพื่อผ่านการทดสอบเป็นปรมาจารย์ระดับ8ดาวเราจะต้องมีอาชีพรองรับระดับ8ดาว8อาชีพตอนนี้อาชีพรองรับระดับ8ดาวที่เรามีคือผู้พลิกฟื้นจิตวิญญาณนายแพทย์และผู้เชี่ยวชาญด้านค่ายกลส่วนนักฝึกอสูรและมือบรรเลงบทเพลงปีศาจนั้นเราคงจะได้ตราสัญลักษณ์มาโดยไม่ยากแต่ถึงอย่างนั้นก็ยังขาดอยู่อีก3อาชีพจางเซเวียนรีบคิดคำนวณและถอนหายใจ เขาหันไปถามปรมาจารย์จารย์หัวหน้าจารย์ผมยังขาดอาชีพรองรับอยู่ 2-3 อาชีพในการที่จะเข้ารับการทดสอบเป็นปรมาจารย์ระดับ8ดาวมีวิธีไหนที่รวดเร็วกว่านี้ที่จะผ่านการทดสอบหรือไม่ ด้วยข่าวที่แพร่สะพัดออกไปแถมหูอี้เหว่ยก็รู้เรื่องนี้แล้วเป็นไปได้ว่าอีกไม่นานปรมาจารย์อย่างตัวจริงก็คงจะได้ข่าว ซึ่งหากเขายังไม่ได้เป็นปรมาจารย์ระดับ8ดาวเมื่อปรมาจารย์อย่างมาถึงคงจะต้องเจอปัญหาใหญ่แน่ แต่ก็นั่นแหละด้วยความปราดเปรื่องของเขาเขามั่นใจว่าต่อให้ปรมาจารย์อย่างตัวจริงก็คงจะพอใจที่ได้รับเขาเป็นศิษย์สายตรงเรื่องอาจไม่เลวร้ายอย่างที่เขาหวาดกลัวแต่นั่นก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายอีกอย่างคงไม่ฉลาดนักที่จะปล่อยชีวิตตัวเองไว้ในกำมือของโชคชะตา แถมตอนนี้หลัวลั่วชิงก็ถูกตระกูลของเธอลงโทษฐานที่เปิดเผยว่าตัวเองไม่เต็มใจจะแต่งงานกับทายาทน้อยของตระกูลจางเขาจึงต้องรีบสร้างพละกำลังให้แข็งแกร่งเพียงพอที่จะช่วยเหลือเธอดังนั้นจึงเป็นเรื่องสำคัญสูงสุดสำหรับเขาที่จะต้องหาร่างกายส่วนบนของไอ้โหดให้พบเพื่อที่อย่างน้อยก็จะได้มีไม้ตายอันทรงพลังไว้รับมือกับสถานการณ์เลวร้าย ที่สำคัญไปกว่านั้นยังมีโอกาสที่เขาอาจจะได้พบหลัวลั่วชิงหากเขาได้เข้าสู่ปูชนียสถานฝ่ายใน คุณอยากผ่านการทดสอบให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้หรือปรมาจารย์จารย์ขมวดคิ้ว ด้วยธรรมชาติของอาชีพปรมาจารย์ผู้นั้นจะต้องบรรลุเงื่อนไขเรื่องอาชีพรองรับก่อนที่จะได้รับการเลื่อนขั้นในสถานการณ์ปกติคุณจะต้องผ่านขั้นตอนอย่างเป็นระบบ คือผ่านการทดสอบอาชีพรองรับแต่ละอาชีพก่อนจะเข้ารับการทดสอบเป็นปรมาจารย์ระดับ8ดาวแต่ปูชนียสถานนักปราชญ์มีวิธีที่รวดเร็วกว่านั้นนั่นคือการท้าทายหอคอยปรมาจารย์ หอคอยปรมาจารย์ ถึงจะได้อ่านหนังสือมามากมายในปูชนียสถานนักปราชญ์แต่จางเซวียอนก็ไม่เคยได้ยินเรื่องหอคอยปรมาจารย์มาก่อน อันที่จริงหอคอยปรมาจารย์ก็คือการทดสอบมีทั้งหมด 9 ชั้น 8 ชั้นแรกคืออาชีพรองรับต่างๆที่คุณได้ร่ำเรียนมาแต่ละชั้นจะได้รับการอารักขาโดยนักปราชญ์รุ่นเยาว์ของอาชีพนั้นตราบใดที่คุณได้การยอมรับจากอีกฝ่าย ก็จะถือว่าคุณสอบผ่านแล้วทางเดินไปสู่ชั้นต่อไปก็จะถูกเปิดออกส่วนชั้น 9 ผู้อารักขาคือปรมาจารย์ระดับ 8 ดาวรุ่นเยาว์ของปูชนียสถานนักปราชญ์ถ้าคุณผ่านการทดสอบในส่วนของเขาคุณก็จะได้ตราสัญลักษณ์ปรมาจารย์ระดับ 8 ดาวปรมาจารย์จารย์อธิบาย แต่ผมบอกคุณได้เลยว่าการทดสอบที่คุณจะเผชิญในแต่ละชั้นนั้นมีความยากอย่างที่จินตนาการไม่ถูกเลยทีเดียวอีกอย่างนักปราชญ์รุ่นเยาว์คือตัวแทนของกลุ่มนักเรียนที่ปราดเปรื่องที่สุดในแต่ละอาชีพดังนั้นการจะได้การยอมรับและผ่านพวกเขาไปได้ย่อมไม่ใช่เรื่องง่าย อันที่จริงตลอดหลายหมื่นปีที่ผ่านมาตั้งแต่ก่อตั้งปูชนียสถานนักปราชญ์มีเพียง3คนเท่านั้นที่ผ่านการทดสอบหอคอยปรมาจารย์ไปได้3คนจางเซเวียนถึงกับผงะ การจะได้การยอมรับจาก8นักปราชญ์รุ่นเยาว์นั้นไม่ต้องสงสัยเลยว่าเป็นภารกิจที่ยากมากเขาออกจะประหลาดใจเล็กน้อยที่ได้ยินว่ายังมีคนจำนวนหนึ่งที่ผ่านการทดสอบไปได้ ใช่แล้วคนแรกที่ผ่านการทดสอบคือหัวหน้าปูชนียสถานคนที่7ของเราในตอนนั้นเขาอายุเพียง30ต้นๆใช้เวลา3วันในการผ่านด่านทั้งหมดของหอคอยและกลายเป็นปรมาจารย์ระดับ8ดาวเหตุการณ์นั้นยังคงเป็นตำนานที่บรรดานักเรียนยังคงชื่นชมยกย่องอยู่ คนที่2ที่ผ่านการทดสอบคือหัวหน้าตระกูลจางคนปัจจุบันเซียนดาบชิงเมิงก็เหมือนกับหัวหน้าปูชนียสถานคนที่7เขาใช้เวลาเพียง3วันในการผ่านด่านต่างๆของหอคอยปรมาจารย์และตอนนั้นเขาก็อายุ30ต้นๆเช่นกัน ส่วนคนสุดท้ายถึงตอนนี้ปรมาจารย์จานได้แต่ส่ายหน้าก่อนจะพูดต่อสถิติของเธอน่าสะพรึงยิ่งกว่าบรรพบุรุษทั้งสองคนเสียอีก น่าสะพรึง ใช่ในเวลาเพียง4ชั่วโมงเธอก็ผ่านด่านจากชั้น1ไปถึงชั้น9ได้โดยที่นักปราชญ์รุ่นเยาว์ทั้งหมดยอมจำนนให้เธอ แม้เหตุการณ์นั้นจะเกิดขึ้นมา 2-3 ปีแล้วแต่ความอัศจรรย์ใจและความตื่นเต้นก็ยังคงอยู่ในดวงตาของปรมาจารย์จานเมื่อเขารำลึกถึงที่สำคัญตอนที่เธอผ่านการทดสอบหอคอยปรมาจารย์เธออายุเพียง17ปีเท่านั้น ตอนที่ 1405 ฆ่าเขา17 ปีจางเซเวียนประหลาดใจปรมาจารย์ระดับ8ดาวอายุ17ปีหรือว่า เขาอายุ20ปีแล้วยังไม่ได้เป็นปรมาจารย์ระดับ8ดาวเลยแต่อีกฝ่ายเป็นปรมาจารย์ระดับ8ดาวตั้งแต่อายุ17ปีถึงตอนนี้ร่างหนึ่งลอยเข้ามาในหัวของเขา คุณคงเคยได้ยินชื่อของเธอแล้วปรมาจารย์จานหัวเราะหึ่ๆไม่ใช่ใครอื่นนอกจากองค์หญิงน้อยแห่งตระกูลหลัว เป็นลั่วชิงจริงๆด้วยจางเซวียอนนออุทานในใจ จะมีใครอื่นนอกจากคนรักของเขาที่สามารถสร้างสถิติที่แม้แต่ปรมาจารย์จานก็ยังตกตะลึงคือได้เป็นปรมาจารย์ระดับ8ดาวตั้งแต่อายุ17 ปี ถึงเขาจะภาคภูมิใจในตัวหลัวลั่วชิงสักแค่ไหนแต่เรื่องนี้ก็เพิ่มความกดดันให้เขาด้วยคนรักของเขาได้เป็นปรมาจารย์ระดับ8ดาวมากว่า2ปีแล้วแต่เขาเพิ่งจะเข้ารับการทดสอบ ดูเหมือนเขายังล้าหลังอยู่มากคงจะต้องฝึกฝนอย่างหนักเพื่อตามเธอให้ทัน เห็นจางเซเวียนครุ่นคิดเมื่อได้ยินเรื่องสถิติของหอคอยปรมาจารย์จารนดะถามไม่ได้ปรมาจารย์จางตั้งใจจะเข้าท้าทายหอคอยปรมาจารย์ด้วยหรือเปล่า ผมตั้งใจจางเซเวียนพยักหน้าแต่ก่อนหน้านั้นผมอยากจะขออ่านหนังสือเสียก่อนเพื่อรื้อฟื้นความรู้และเตรียมตัวสำหรับการทดสอบ นึกไม่ถึงว่าจางเซเวียนจะร้องขออะไรง่ายๆแบบนั้นปรมาจารย์จานตอบยิ้มมอคุณอยากอ่านหนังสือแบบไหนที่คุณอยากอ่าน นอกจากความจริงที่ว่าชายหนุ่มตรงหน้าเขาเป็นศิษย์สายตรงของปรมาจารย์หยางแล้วลำพังแค่ความสามารถในการรับมือกับการทดสอบสายฟ้าก็ทำให้เขาเป็นบุคคลที่ควรค่าแก่การผูกมิตรด้วย ไม่ว่าจะเป็นมิตรสหายหรือครอบครัวของเขาก็จะต้องมีคนสำคัญในชีวิตที่ต้องเผชิญหน้ากับการทดสอบสายฟ้าในอนาคตหากเขาขอความช่วยเหลือจากชายหนุ่มคนนี้ได้ก็จะรับประกันได้เรื่องความปลอดภัยและไม่มีอะไรที่จะมีค่าไปกว่านั้น จางเซเวียนรู้ว่าปรมาจารย์จานพยายามแสดงความปรารถนาดีต่อเขาจึงเอ่ยปากขอผมอยากอ่านหนังสือเกี่ยวกับนักปรุงยาจิตรกรนักออกแบบสวรรค์สร้างผู้เชี่ยวชาญด้านนาฏศิลป์นักฝึกอสูรและนักตรวจสอบสมบัติถ้าไม่เป็นการยุ่งยากเกินไป ผมอยากขอเข้าเยี่ยมชมหอสมุดของอาชีพเหล่านี้ เขาไม่อยากเป็นหนี้บุญคุณใครแต่ก็จะเสียเวลาไม่ได้อีกแล้ว อ้อคุณอยากอ่านหนังสือที่เกี่ยวข้องกับบอาชีพรองรับของคุณหรือปรมาจารย์จานประหลาดใจเล็กน้อยก่อนจะพยักหน้าเขาคาดว่าจางเซเวียนจะเอ่ยปากขอเข้าดูหนังสือซึ่งเป็นความลับของปูชนียสถานเสียอีกนั่นไม่ใช่ปัญหา ถ้าคุณอยากอ่านหนังสือเกี่ยวกับอาชีพรองรับผมให้คุณยืมตราสัญลักษณ์ของผมได้ถึงคุณจะยังไม่ได้รับตราสัญลักษณ์ระดับ8ดาวในอาชีพเหล่านั้นแต่ก็สามารถเข้าถึงหนังสือระดับ8ดาวว่าแต่คุณจะมีเวลาจำกัดนะในแต่ละอาชีพมีเวลาให้เพียงครึ่งวันเท่านั้นและผมเกรงว่าแม้แต่ผมเองก็คงจะให้เวลาได้ไม่มากกว่านี้ แม้จะเป็นถึงรองหัวหน้าปูชนียสถานแต่อำนาจของปรมาจารย์จานก็ยังมีขีดจำกัดการที่เขาให้เวลาจางเซเวียนครึ่งวันสำหรับการเข้าอ่านหนังสือในแต่ละอาชีพก็ถือว่าเป็นที่สุดแล้ว ครึ่งวันเท่านั้นก็เกินพอจางเซเวียนตาโตด้วยความตื่นเต้น สำหรับคนอื่นครึ่งวันคงทำได้เพียงศึกษาภาพรวมของแต่ละอาชีพเท่านั้นแต่สำหรับเขาถือว่าเป็นเวลาที่ใช้ได้อย่างเต็มที่ ด้วยระยะเวลานานขนาดนั้นเขาคงจะถ่ายโอนหนังสือทั้งหมดในหอสมุดเข้าสู่หอสมุดเทียบฟ้าได้สำเร็จ เป็นอันเรียบร้อยเอาละนี่คือตราสัญลักษณ์ของผมปรมาจารย์จานยิ้มพร้อมกับยื่นตราสัญลักษณ์ให้ ขอบคุณมากหัวหน้าจางเซเวียนประสานมือและกล่าวคำแสดงความขอบคุณ ด้วยความช่วยเหลือของปรมาจารย์จานเขาจะสามารถเชี่ยวชาญในอาชีพรองรับหลากหลายอาชีพได้ในช่วงเวลาที่สั้นที่สุดเพื่อจะฝ่าด่านวรยุทธ์ไปเป็นปรมาจารย์ระดับ8ดาว ถ้าไม่มีอะไรแล้วผมขอตัวก่อนด้วยตราสัญลักษณ์ในมือจางเซเวียนมุ่งหน้าไปยังหอความรู้ สถานที่แรกที่เขาตรงไปหลังจากถึงหอความรู้ก็คือสมาคมนักปรุงยา ตราสัญลักษณ์ที่ปรมาจารย์จานมอบให้นั้นใช้ได้ผลดีมากไม่ช้าเขาก็ได้เข้าสู่หอสมุด4 ชั่วโมงต่อมาจางเซเวียนก็ถ่ายโอนหนังสือระดับ8ดาวได้ทั้งหมดหลังจากใช้เวลาอีก2 ชั่วโมงขัดเกลาความรู้เขาก็ลุกขึ้นยืนและมุ่งหน้าไปยังสมาคมจิตรกร ก็เป็นไปตามนั้นจางเซเวียนใช้เวลาทั้งวันเดินไปตามสมาคมต่างๆเขาใช้เวลามากที่สุด6 ชั่วโมงในแต่ละสมาคมและด้วยวิธีนี้ในเวลาเพียง1 วันกว่าๆเขาก็เชี่ยวชาญในอาชีพรองรับทั้งหมดเว้นแต่กูรูยาพิษและผู้พยากรณ์จิตวิญญาณส่วนอาชีพที่เหลือนั้นได้เป็นระดับ8ดาวทั้งหมด ขณะที่จางเซเวียนกำลังง่วนอยู่กับการสร้างความเชี่ยวชาญในอาชีพรองรับหลัวชวนชิงก็ขัดเกลาวรยุทธ์ของเขาได้สำเร็จในส่วนลึกของดวงตาของเขาสามารถมองเห็นได้ถึงมิติที่ส่องสว่างระยิบระยับพร้อมกับท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาว ในฐานะสมาชิกตระกูลหลัวความเข้าใจเรื่องกฎเกณฑ์แห่งมิติของเขาล้ำลึกยิ่งกว่านักรบระดับเซียนขั้น8คนอื่นๆเขาหลับตาลงช้าๆและเพ่งสมาธิไปที่พลังแห่งมิติที่ไหลเวียนไปทั่วร่างครู่ต่อมาเขาก็ขมวดคิ้วและหันไปยังทิศทางหนึ่งขณะคำรามนั่นใคร พื้นที่ที่เขาจ้องอยู่นั้นว่างเปล่าไม่มีคนแม้แต่คนเดียวให้เห็นถึงจะใช้การรับรู้จิตวิญญาณตรวจสอบก็ยังไม่พบใครสักคน แต่ครู่ต่อมามิตินั้นก็เกิดการสั่นสะเทือนผู้อาวุโสคนหนึ่งค่อยๆปรากฏตัวขึ้น ดูเหมือนสายเลือดของนายน้อยจะถูกปลุกขึ้นอย่างสมบูรณ์แบบจนถึงขั้นการแบ่งแยกมิติแล้วขอแสดงความยินดีด้วยผู้อาวุโสประสานมือขณะแสดงความยินดีกับหลัวชวนชิง เมื่อเห็นผู้อาวุโสเข้ามาใกล้หลัวชวนชิงถอนหายใจอย่างโล่งอกก่อนจะถามว่าผู้อาวุโสฉีคุณมาทำอะไรที่นี่ ผู้อาวุโสที่หนึ่งอยากพบคุณผู้อาวุโสฉีรายงาน ผู้อาวุโสที่หนึ่งหลัวชวนชิงกำหมัดแน่นโดยไม่รู้ตัวขณะถามว่าน้องสาวของผมอยู่ไหน นายน้อยวางใจเถอะว่าองค์หญิงน้อยจะสบายดีเธอเพียงแต่อยู่ภายใต้การกักกันชั่วคราวและไม่อาจสื่อสารกับคนนอกได้ชั่วระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นแต่คุณแน่ใจได้เลยว่าเธอจะไม่ได้รับบาดเจ็บอีกอย่างด้วยความแข็งแกร่งของเธอต่อให้ผู้อาวุโสที่หนึ่งก็ทำอันตรายเธอไม่ได้ผู้อาวุโสฉีตอบ ฮึมมอถ้าเป็นอย่างนั้นได้ก็ดีหลัวชวนชิงคำรามความแคลงใจของเขาบรรเทาลงไปเล็กน้อย ในแง่ของวรยุทธ์น้องสาวของเขายังห่างไกลจากการเป็นสุดยอดของทวีปแห่งปรมาจารย์ แต่เมื่อผนวกเข้ากับเคล็ดวิชาผู้เก็บงำมิติก็ยังน่าสงสัยอยู่ว่าแม้แต่หยางชวนซึ่งเป็นอาจารย์ของจางเซเวียนจะรับมือกับเธอได้หรือไม่ เป็นธรรมดาที่ผู้อาวุโสที่หนึ่งของตระกูลหลัวย่อมมีโอกาสน้อยไปกว่านั้นอีก เมื่อรู้แล้วว่าน้องสาวปลอดภัยหลัวชวนชิงหันไปสั่งการผู้อาวุโสชีพาผมไปพบผู้อาวุโสที่หนึ่ง ผู้อาวุโสฉีพยักหน้าแล้วสะบัดมือ ฟึบ พลังงานบางอย่างเข้าล้อมรอบพื้นที่ระหว่างทั้งคู่แยกพวกเขาออกจากพื้นที่ที่เหลือของโลก จากนั้นผู้อาวุโสฉีก็เคาะนิ้วไปข้างหน้าเกิดประการแสงอยู่ตรงหน้าพวกเขามีคลื่นความสั่นสะเทือนเกิดขึ้นที่ประการแสงนั้นและร่างของผู้อาวุโสคนหนึ่งก็ปรากฏชัดขึ้นเรื่อยๆเขาคือผู้อาวุโสในเสื้อคลุมสีทองที่ได้เห็นจางเซเวียนรับมือกับการทดสอบสายฟ้าในครั้งนั้น ไม่เลวไม่เลวเลยเมื่อเห็นหลัวชวนชิงผู้อาวุโสที่หนึ่งพยักหน้าอย่างยอมรับคุณพัฒนาได้เร็วกว่าที่ผมคิดไว้มาก ผู้อาวุโสที่หนึ่งหลัวชวนชิงพูดอย่างร้อนรนแต่ยังไม่ทันที่เขาจะพูดจบอีกฝ่ายก็ขัดขึ้นเสียก่อน เอาเถอะผมรู้ว่าคุณจะถามอะไรแต่ตอนนี้ไม่ใช่เวลาผมมีสองภารกิจที่คุณจะต้องปฏิบัติให้สำเร็จโดยเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ผู้อาวุโสที่หนึ่งมองหลัวชวนชิงด้วยในตาแน่วแน่ราวกับเขาจะทะลุผ่านประการแสงไปถึงร่างของอีกฝ่าย เชิญผู้อาวุโสที่หนึ่งพูดมาเลยหลัวชวนชิงสูดหายใจลึกก่อนจะประสานมือ ในฐานะทายาทตระกูลหลัวเขาเป็นหนี้บุญคุณตระกูลหลัวที่ดูแลบ่มเพาะเขาจึงเป็นธรรมดาที่จะต้องมีหน้าที่ปฏิบัติภารกิจต่างๆที่ตระกูลหลัวมอบหมายให้ อันดับแรกผมอยากให้คุณตีสนิทกับชายหนุ่มคนนั้นที่ช่วยให้คุณผ่านการฝ่าด่านวรยุทธมาได้ผู้อาวุโสที่หนึ่งสั่งการ ชายหนุ่มที่ช่วยผมฝ่าด่านวรยุทธคุณหมายถึงจางเซเวียนหรือผมทำได้อยู่แล้วหลัวชวนชิงพยักหน้า หลังจากทุกสิ่งที่จางเซเวียนทำให้เขาก็เห็นอีกฝ่ายเป็นมิตรสหายถึงผู้อาวุโสที่หนึ่งจะไม่สั่งการเขาก็พร้อมจะตีสนิทกับหมอนั่น ภารกิจอันดับที่2ในจักรวรรดิชิงหยวนมีสถานที่หนึ่งที่เรียกว่าสถาบันปรมาจารย์หงหยวนผมอยากให้คุณมุ่งหน้าไปที่นั่นเพื่อสืบเสาะให้เร็วที่สุดเท่าที่คุณจะมีเวลาตามข้อมูลที่เราได้มาน้องสาวของคุณเคยปลอมตัวไปที่นั่นอยู่ระยะหนึ่งระหว่างที่เธอหายตัวไป ถึงตอนนี้ประกายคมกลับวาบขึ้นในดวงตาของผู้อาวุโสที่หนึ่งขณะที่เขาพูดต่อถ้าสัญชาตญาณของผมถูกต้องคนที่เธอชอบก็น่าจะอยู่ที่นั่นเหมือนกัน ผมอยากให้คุณขุดรากถอนโคนเจ้าหนุ่มคนนั้นและสังหารเขาอย่างเงียบๆคุณต้องการให้ผมฆ่าเขาหลัวชวนชิงตัวแข็งเมื่อได้ยินคำนั้นเขาเงยหน้ามองผู้อาวุโสอาย่างร้อนรนแต่น้องสาวของผมมีใจให้เขานะเธอจะต้องเสียใจมากหากเราฆ่าเขา เขารู้จักอารมณ์ของน้องสาวของเขาดีเธอเป็นคนหัวดื้อมากและเมื่อตัดสินใจในเรื่องใดแล้วก็จะไม่มีวันเปลี่ยนใจต่อให้ต้องตายก็ตามถ้าชายหนุ่มที่น้องสาวของเขารักต้องตายเธอต้องกลายเป็นบ้าแน่ ไม่มีอะไรที่เวลาจะช่วยเยียวยาไม่ได้ผมเคยเห็นนักรบมากมายที่คิดว่าความรู้สึกที่พวกเขามีให้อีกฝ่ายนั้นจะคงอยู่ชั่วนิรันดร์แต่เวลาทำให้ทุกสิ่งจางหายในที่สุดเธอก็จะผ่านมันไปได้อีกอย่างต่อให้เธอไม่ยอมเข้าใจคุณก็ควรจะรู้ว่าการมั่นหมายกับตระกูลจางนั้นสำคัญขนาดไหน ผู้อาวุโสที่หนึ่งหยุดครู่หนึ่งก่อนจะพูดต่อตระกูลจางไม่พอใจที่ได้ยินเรื่องนี้และพวกเราคาดว่าพวกเขาจะพยายามเลื่อนการแต่งงานให้เร็วขึ้นมีโอกาสที่พิธีแต่งงานจะถูกจัดขึ้นในปลายปีนี้ดังนั้นเราจึงต้องแน่ใจว่าจะได้สังหารชายผู้นั้นเสียก่อนเพื่อตัดโอกาสที่เธอจะหนีไปกับเขา อีกอย่างไม่ว่าคุณหรือผมก็ไม่สามารถแบกรับผลที่จะตามมาได้ถ้าน้องสาวของคุณหนีไปกับชายหนุ่มคนนั้นจริงๆเธอก็จะต้องลกด้วยการใช้ชีวิตทั้งชีวิตอย่างทุกข์ทรมานผมเชื่อว่าคุณคงไม่อยากเห็นน้องสาวของคุณกลายเป็นคนนอกตระกูลหลัวและมีตราบาปต่อมูลมนุษยชาติหรอกนะ ผมหลัวชวนชิงกำหมัดแน่น หลัวชวนชิงไม่พอใจที่น้องสาวของเขาต้องกลายเป็นเครื่องบูชายัญในการแต่งงานกับตระกูลจาง แต่ในขณะเดียวกันเขาก็เข้าใจว่าการแต่งงานครั้งนี้สำคัญแค่ไหนใครก็ตามที่พยายามยับยั้งการแต่งงานก็เท่ากับทำตัวเป็นตราบาปของมวลมนุษยชาติ หากมีทางเลือกอื่นเขาจะไม่มีวันปล่อยให้น้องสาวของเขาต้องมีชะตากรรมแบบนี้เลย หลัวชวนชิงเงียบงันไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดต่อผมให้สัญญากับน้องสาวของผมไว้ว่าจะไม่เข้าไปวุ่นวายกับเรื่องของผู้ชายคนนั้นแล้วก็ไม่คิดจะผิดสัญญาด้วยแต่วางใจเถอะผมจะหาคนมาทำงานแทนและจัดการชายคนนั้นให้ได้ คุณจะหาคนมาทำแทนใครกันคุณควรจะรู้นะว่าเรื่องนี้ต้องเก็บเป็นความลับไม่อย่างนั้นพวกเราจะเจอปัญหาใหญ่ผู้อาวุโสที่หนึ่งขมวดคิ้ว หากมีใครรู้ว่าตระกูลหลัวพยายามสังหารชายหนุ่มที่องค์หญิงน้อยหลงรักทั้งตระกูลจะต้องถูกตำหนิอย่างรุนแรงในการกระทำครั้งนี้ดังนั้นจึงเป็นเรื่องสำคัญมากที่พวกเขาจะต้องหาคนที่ไว้ใจได้มารับงาน คนที่ผมจะไว้ใจให้ทำงานนี้น่าเป็นน้องชายที่สนิทสนมกันกับผมเรื่องที่เขาจะทอนยศเรานั้นไม่ต้องห่วงหลัวชวนชิงตอบไม่ใช่ใครอื่นนอกจากคนที่คุณบอกให้ผมผูกมิตรด้วยก่อนหน้านี้นั่นแหละจางเซเวียน เขาหรือผู้อาวุโสที่หนึ่งอึ้งไปครู่หนึ่งก่อนจะพยักหน้าช้าๆการที่เขาพุ่งเข้าใส่หมู่เมฆที่ก่อตัวเป็นพายุเพื่อช่วยชีวิตคุณนั้นน่าชื่นชมมากความสัมพันธ์แบบนี้ไม่ใช่จะพบกันได้ง่ายๆเพราะฉะนั้นจงรักษามันไว้ให้ดี แต่คุณก็จะต้องแน่ใจด้วยนะว่าน้องชายของคุณคนนี้จะไม่ปล่อยข่าวให้รั่วไหลออกไปเพราะความโกรธเกรี้ยวขององค์หญิงน้อยคงเกินกว่าที่พวกเราคนไหนจะต้านทานได้ ไม่ต้องห่วงหลัวชวนชิงพยักหน้าน้องชายของผมจางเซเวียนคนนี้น่าไม่มีความสัมพันธ์อะไรกับน้องสาวของผมเลยทั้งคู่ไม่รู้จักกันด้วยซ้ำไม่มีทางที่เขาจะเปิดเผยเรื่องนี้ให้เธอรับรู้ ถ้าได้อย่างนั้นก็ดีเรื่องนี้สำคัญมากนะคุณต้องดำเนินการอย่างรอบคอบผมจะรอฟังรายงานก็แล้วกัน จากนั้นประการแสงก็เริ่มสั่นสะท้าน ฟึบ ผู้อาวุโสที่หนึ่งหายวับไป หลัวชวนชิงหลับตาลงขณะที่ความเงียบงันอันน่าสะพรึงก่อตัวไปทั่วราวกับความสงบเงียบก่อนเกิดพายุใหญ่จากนั้นร่างของเขาก็สั่นสะท้านเขาพูดออกมาด้วยน้ำเสียงสั่นเครือผู้อาวุโสฉีในตระกูลของเรามีผู้เชี่ยวชาญตั้งมากมายทำไมเขาถึงมอบหมายภารกิจนี้ให้ผม ถ้าหลัวลั่วชิงรู้ว่าเขาคือคนที่ส่งใครคนหนึ่งไปสังหารชายที่เธอรักมันคงจะเป็นจุดจบของความสัมพันธ์ของทั้งคู่พวกเขาคงไม่มีทางหวนกลับสู่ความสุขในวันคืนเก่าๆได้อีก JT Channel ขอขอบคุณผู้ฟังที่สนับสนุนทั้งกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับทางช่อง